สวัสดีครับผม
나의 하루도 썩 괜찮았어. 웃으며 대답해주고 싶어. 별것 아닌 일에 맘이 통할 때면 익숙해진 서로가 놀라웠어. 널
พี่นุก
평온한
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปาล์ม
싶다고 너를 바라보
สวัสดีเพื่อน
생각했어.
Hello from final Hello จ้า I wanna say goodbye now นะ
했어. 나 이토록 사랑할 수 있었던 건 다 지버리고
เพลงดังไปไหมครับ
자란 내 맘 따뜻한 이해로 다 안아줘서.
คิดถึงเหมือนกันพี่นุก มิกดูวินเซนโซไหมยังไม่ได้ดูเลยฮะ สักหน่อย
불안한 지금이라도 영원하고 싶다고 너를 바라보다
มหากรรมไลฟ์แห่งเจมหรอวันนี้มีคนไลฟ์เยอะเหรอครับ
너를 만나
สอบเสร็จวันไหน สอบเสร็จ21ครับผม ปอนสอบเสร็จยังอะ ไอ้ ตุย วันนี้ว่างเหรอครับ ไม่ว่างเหรอครับ แต่ว่าอ่านเยอะแล้ววันนี้ก็เลยแบบ อยากพัก บ้านเบสนี่เขาทำงานดีจริงๆเลยนะครับผม เยี่ยม ให้ไปเลย เรื่องสอบเราจะไม่พูดถึง <laughs> ดีค่ะน้องแทน เสียงขึ้นจมูกเปล่า มันขึ้นจมูกเพราะว่าเนี่ยดูดิ มิกเอากล่องลังกับเสื้อ มา แล้วแบบมันแบบฝุ่นมันเยอะมากตอนเนี้ย แล้วแบบมีเป็นภูมิแพ้
못해준 게 더 많아서 미안해. 이기적이고
โอ้อะไรอะ
불안한 내가 너에게만은 잘하고 싶었어.
โอ้ you look like Chandra Park <laughs> อ๋อ Thank you ครับ ทุกคนครับผม ไม่ดูดฝุ่นมันดูดไม่ได้อะพี่มันแบบว่า ฝุ่นมันมากับเสื้อมันมากับลังอะแล้วมันแบบเป็นกระดาษอะไรเงี้ย เก็บเอต้องมาแล้วป่ะ ครับ ระวังปวดโอ้โหน้ำมูก อยากได้เสื้อครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับซื้อบัตร Earth Mix Love at First Sight Meeting นะครับEarth Mix Love at First Light Fan Meeting นะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานี้นะครับ ตอนนี้เหลือบัตร750นะครับสามารถซื้อได้เรื่อยๆนะครับ เราจะมีโชว์วันที่23นี้นะครับเวลาบ่าย 3 โมงฮะ ทุกคนอย่าแซวน้ำมูกมิกนะเขินเลยอะ มันจามอะ ดูแลสุขภาพครับผมทุกคนด้วยนะไม่ได้ไม่สบายเป็นภูมิแพ้ฮะแล้วฝุ่นมันเยอะช่วงนี้ ทุกคนอยู่ในเทศกาล final เหมือนมิกไหมฮะ จริงๆก็เอาผมขึ้นก็ไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย ผมยาวอะไม่ได้ไปตัดเลยอะ พี่มินกินข้าวหรือยังกินแล้วครับผม หนูสอบเสร็จแล้วดีใจด้วยครับผม ผมสอบพรุ่งนี้ก็ปิดจบ1ปี <laughs> จบปีหนึ่งอ๋อ ว่าไงพี่โก้ หาเพลงกันดีกว่า เพลงอะไรดีครับทุกคน
너도 알고 있겠지만 눈물 흘리는 너의 모습에도 내 마음
ขอเพลงบางทัน นี่ตอนนี้พี่ชอบเพลงนี้
โลกที่เธอแบกทั้ง
แบกทั้งใด
โลกที่มันดูโหดร้าย
โหดร้าย ใช่ไหม คำไม่เฉยคำเลยจ้ะ
ไม่เป็นใจคนไม่เป็นใจใช่ไหม
เออจริงๆก็ต้องเพลงคนแบบไหนแล้วปะพูดขนาดนี้
คิดว่ามันไม่เหลือ
ไม่ใช่
ถูกทำร้าย ฉัน
คนแบบไหน มิกเป็นคนแบบไหน ปากแห้งอะ
ข้างบนนั้นอากาศนั้นคงจะดีใช่ไหม
พระเอก MV นี่มันดื้อจริงๆครับผม
ฉันไม่มีวัน
ที่จะได้ขึ้นไป ทุกคนครับฝากด้วยนะครับวันศุกร์นี้ฮะ เวลา สองทุ่มครึ่ง ที่ GMM 25 นะครับผม ปลาบนฟ้าฮะ
มันคงเป็นได้เพียง
แค่ฟ้า
แม้ฉันพยายามจะ
เดินเข้าไปเหมือนว่าเธอก็จะห่างไปไกล ไม่มีทาง
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
ต้องเป็นคนแบบไหน
จะมีทางไหนที่ทำให้เธอ
มองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้อยากเย็นเท่าไร
หรือไม่ว่าจะทำยังไง
ก็เป็นได้แค่คนนอกปุ๊กปิ๊ก พี่เต้คิดถึงอ่ะ ต้องเป็นคนแบบไหน
ไม่มีทางขึ้นไปบน
ฟ้าไม่ใช่ฉันใช่ไหม อยากไปตัดผมแล้วอะทุกคนมันเริ่มยาวแล้วอะ ว่าปะ
แม้ฉัน
พยายามจะทำเท่าไร
ดูเหมือนมันมีประโยชน์อะไร
และมันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน
แม้ฉันพยายามจะเดินเข้าไป
เหมือนว่าเธอก็จะห่างไปไกล ไม่
มีทาง
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
ต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอ
มองที่ฉันบ้างไหม ทุกคนสามารถไปโหลดเพลงนี้ได้นะครับผม ว่าจะทำยังไง ขอให้ทุกคนมี passion ในการอ่าน final นะครับ เพราะผมก็มาเอา passion จากทุกคนเนี่ยแหละฮะ <laughs> พี่มิกแบ่งเวลายังไง พูดยากจังเลยอันนี้ ก็อ่านไม่มาถึงสุดท้ายมันก็อ่านทันจริงๆนะ อย่างแบบวันนั้นเว้ยมิกไปแบบอัดเพลงมาใช่ปะแล้วก็มันยังเหลืออีกเยอะอยู่แบบที่จะสอบอะไรเงี้ย ให้เวลาอีก5 นาที <laughs> ขอก่อนอยากพักแล้วอ่ะ ได้แค่คนนอกสายตา ต้องเป็นคนแบบไหน อุ๊ย ฉันใช่ไหม เมื่อกี้ลองเขียนด้วย เพลงเพอจังธรรมดาครับผมนักร้องดีฮะ หนูควรซื้อขาตั้งโทรศัพท์ <laughs> อยากทำ Study with me อีกอะ แต่ว่าจะไม่น่าจะ study นะ เออเขาบอกถ้างอแงจะโบยค่ะ ก็มาดิครับ หยุดจีบกันในไลน์ฉันได้แล้วปอนภูวิน คนแบบไหน ก็คือตอนนี้บ้านเบสทำ3อย่างขายบัตร ขายปลาบนฟ้าล่าสุดขายเพลง เฮ้ยมัน number one จริงๆสามารถไปฟังกันได้นะครับ
ไหมที่ต้องไป ใคร
แต่ตอนนี้มาคุยเล่นกันดีกว่า
ไหมที่คิดถึงเขา
ครั้งเดียว
เกือบจะทำเป็น
ว่าไม่รู้แล้วเชียว
แต่อดห่วงเธอไม่ไหว จะบอกอะไรให้เอาไหมอยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะวัน
ไหนอะ
แต่ไม่รู้ว่า
พี่บอยกับไม้แขวน
กรุงเทพรถไม่
ทุกคนครับผม
ได้ไงอยากให้ปลาอยู่
มีข่าวดีจะบอกด้วย
ไปรักใคร
คือมิกเพิ่งไปซื้อแมวมาใช่ปะ
คงจะเศร้า
แต่น้องยังไม่ได้หรอก
มันก็คงจะเหงามันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเราลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะ
ทุกคนคิดยังไงกับการที่มิกตั้งชื่อแมวมิกว่าสมพรครับ แต่มิกว่ามันน่ารักดีนะ
จะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอร้อง
ไม่เอาชื่อสมพรฮะ
รักอยู่ตรงนี้
ไม่ไกลพี่ขอบัตรดู <laughs> พี่ขอบัตรดู VIP ดูในตู้ได้ไหม ไม่รู้เลยครับ ดูสิ โอ้ยทำไมเราแก้มเยอะขนาดนี้เนี่ยหรือเป็นเพราะเราผมขึ้น มีว่าดี แมวตาฟ้าชื่อสมพรไม่ได้เหรอครับฮะทุกคนหยุดบูลลี่น้อง
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรอยากให้กรุงเทพรถไม่ติด
แต่ชื่อเล่นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ฮะ
อยากให้ปลาอยู่บนฟ้ามันก็คงจะยากไป
ชื่อจริงคือน้องสมพร
มันก็คงจะเศร้าคิดแต่ไม่ถึงมันก็คงจะเหงามันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเราลองมองข้างๆ
ควรเปลี่ยน
แล้วเธอจะเห็นเขาไม่ต้องบิน
เฮ้ยเธอมัน
แค่ลองมอง
แต่น้องเกิดที่ไทยเลยพี่เต น้องต้องฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรอปะ พี่เอาชื่อนี้จริงเหรอจริง คือคิดไปตั้งแต่แรกเลยว่าแบบอยากให้แมวชื่อแบบสมพรอะไรเงี้ย เหงาจัดเลย เอ้ยไม่น่าเหงาละมั้งเหรอเนี่ย ชื่อถูกเงิน อยากรู้ที่มา คือเรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากให้แมวเรามีแบบ ชื่อที่ความหมายดีๆแล้วเราอยากแบบ คือเราอยากคือไม่เคยอยากเลี้ยงแมวไงแล้วแบบว่า เหมือนว่ามันเป็นพรเราได้เลี้ยงแมวอะไรเงี้ยเอ้ยอยากเล่าเรื่องตอนซื้อมาก แต่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าแบบ มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่าจะได้ซื้ออะไรเงี้ย ถ้ามีตัวชื่อสมหวังไม่อีกตัวหนึ่งชื่อ สมศักดิ์
เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
เอาไม่มีนามสกุลเลยดิ สมพร ไม่ชื่อถ้าไม่ชื่อจริงชื่อสมพรแต่ว่าชื่อเล่นชื่อโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
ฟังเพลงอะไรกันดีครับหลังจากนี้เอ้ยต้องเพลงนี้แล้วปะ เพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ทำไมเราลองแล้วมันไม่เหมือนเพลงพี่เอิร์ธเลยวะ เรา
หยุดตรงนี้แค่เท่านี้เข้าใจไหม ท่องเอาไว้บอกหัวใจให้หยุดฟัง เมื่อความจริงคงไม่เป็นเหมือนนิทาน ที่มีแค่เธอกับฉันกับความรักที่สวยงาม พยายามปิดไว้ให้มันลึกจนสุดใจ ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้ อย่าให้
ใต้ตาโกหกไม่เป็น จริงครับ
สายตา อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวเธอได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น ถ้าใจฉันและใจเธอไม่ต่างกัน
ทำไมเธอยิ้มด้วยพี่บุรุษทำไมอ่ะ
ฉันนั้นคิดอย่างไร ช่วยมองตาแล้วฟังเสียงของหัวใจ แล้วเธอจะได้ยิน คำคำนั้น
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ตอนนี้อยากได้ passion นะในการอ่านหนังสือต่อเพราะไม่มีแล้วตอนนี้
ทำยังไงไม่ให้เธอได้รู้ อย่าให้เธอมอง
แอบเขินเหมือนกันนะวันนี้เปิดหน้าผากหน้าสดด้วย
อย่าไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจที่ฉันสบตา ไม่ได้ กลัวเธอได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
เสาร์นี้ทำเมนูอะไรไม่บอกครับพี่พศ เราต้องเกียมดูนะฮะ จะอ่านฉันมาไม่อ่านจะไปแล้วไปไหน
สายตา แล้วเธอจะได้ยิน แค่เธอมองตา เธอจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
พี่จูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จูสวัสดีครับ
เจอกันฮะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกระแดบแก๊บ แมวพันธุ์อะไร แมวพันธุ์ British Short
ของมิกเนี่ย
British Short Four ไม่ใช่ อ๋อ British Shorthair ใช่
อยากให้เธอม
แล้ว Short Four มาจากไหน
แล้ว
เธอจะได้ยิน
แค่เธอมองตา เธอจะได้ยินคำข้างในเพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
ขอเพลงครึ่งชีวิตเอ้ยทุกคนครับผมอาขายอีกแล้ว MV เพลงแรกในชีวิตมิกนะครับ ก็คือครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ รอชื่อด้อมเหมือนกันครับผม ตึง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 
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้
แต่ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ร้องยากมากแบบพี่นิวพี่จิ๋วเก่งจริงๆอ่ะ
เก็บทุกอย่างออกจากสายตา
เพลงมันแบบอย่างนี้ตลอดเวลาแหละขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงแบบคีย์แบบร้องยากอ่ะ
ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตีจากใจ
ด จากใจ
ลบความทรงจำเรื่องเธอ
ด้อมหยิบหลัง
เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
ใครหยิบ ไม่มีนะ
เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น เข้าใจว่าฉันลืมเธอได้แล้วไปจากใจ
เฮ้ยเป็นสิวว่า
ที่เพลอคิดถึงน้ำตา
มันก็ไหล พี่เกิดวันอะไรคะเกิดวันพุธครับ อีกไม่ไหว ต่อให้
ฉันก็ลืมเท่าไรเท่าไร
ไร
รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่
อยากผอมแล้วอะ
เหลือเธอ
หนึ่ง
ใจทำไมมันนานแสนนาน
ใจทำไมมันนานแสนนานเห็นหน้าเมื่อกี้แล้วอยากตบเอง
ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคย
เลย โว้โว้โว้
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามแต่ใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่ง
ของชีวิต
และหมดทั้งจิตใจ ยัง
ใต้ตาเยอะมากเอาดีๆ
เธอ ถ้ามันผ่านไปนานกว่านี้ ใจมี
คนเกิดวันพุธดวงจะมีแฟนหน้าตาดีและมีแฟนคลับที่ไม่ปกติ
ฉัน ลืมเธอไหม อาจจะมี
ที่ไม่แปลกปกติไม่เบี้ยว
ที่ฉันลืมเธอหมดใจ แต่จะใช้ชีวิตต่อไป เพื่อรอวันนั้น
ต่อให้
ฉันได้ลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ
หนึ่งนาทีที่ไม่มันนานแสนนาน
ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย โอ้ ต่อให้ฉันได้พบกับใคร
สารภาพสมพรสมศักดิ์
ฉันจะพยายามเปิด
พุธกลางวันหรือกลางคืนเหมือนจะกลางคืนนะมิกไม่รู้ว่าเวลาตี 4กว่าๆเนี่ย มันดูก้ำกึ่งระหว่างกลางคืนกับตอนเช้าอ่ะเอ้ยนั่นแหละ
หมดทั้งจิตใจ ยังเป็นของเธอ ช่วงเวลาที่ฉันรักเธอมันนานเท่าไร เพื่อลืมคงใช้มากกว่านั้น
ขอดีเจมีเปิดเพลง ก็เปิดอยู่นี่ไง Desanity Desanity ได้นอนบ้างไหมไม่ค่อยได้นอนเลยช่วงนี้
วันที่ไม่
เหลือเธอ
หนึ่งนาทีที่ไม่มันนานแสนนาน
อยากแต่งงานกับสมพรฮะ เธอทำไมเธอทำแบบเนี้ย เออมายุ่งกับแมวฉันทำไม
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมทุกคนฮะ มิกใช้อะไรประทุนผิว โอ้ยใช้ซาเฟลพี่เอิร์ธเลยอะ
ใจ ยังเป็นของ เธอ
มิกไม่ได้มีรักยิ้มหรอกครับ แต่มันอ้วน แล้วเวลายิ้มมันก็เลยดูแบบมีโฟขึ้นอะไรเงี้ย มีแบบความต่างชั้นของระดับไขมันและกล้ามเนื้อ ยอมลุ่งสายัน
ต่อให้ ฉันลืมเท่
ไรเท่าไร
รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
นั่นแหละครับ ฝากอีกครั้งนะครับผม Earth Big Love at First Light Fan Meeting นะครับ ตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ก็ตอนนี้เหลือแต่บัตร 750 นะครับผมทุก เขาบอกว่า เอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าแล้วนี่จะบอกให้มันจะมีเขาเรียกว่า Special Limited Edition Card นะครับ ที่จะสุ่มให้ 100 คนนะครับเนี่ยก็อย่าลืมซื้อตั๋วมาดูกันวันที่ 23 นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม